สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง itonstartplus นะครับผมเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้สอนการตั้งค่า VPN และก็การตั้งค่า DNS สำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ PC ไปนะครับผมมันก็จะเหมารวมทั้ง PC All in One แล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนตั้งค่าและใช้งานโปรแกรม OpenVPN บนมือถือบ้างนะครับผมสำหรับวิธีนะครับง่ายๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำตามโดยวิธีดังนี้นะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ให้เราไปที่แอปพลิเคชัน Play Store นะครับผมซึ่งผมกระพริบให้ดูอยู่นะครับ ก็ คลิกที่ Play Store ได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการพิมพ์ชื่อของแอปพลิเคชันนะครับผมให้เราพิมพ์คำว่า OpenVPN นะครับผมก็พิมพ์ OpenVPN นะครับผมก็พิมพ์อยู่แค่นี้แหละนะครับ ทุกคนก็เข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการกดติดตั้งโปรแกรม OpenVPN ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับอันขึ้นอันแรกสุดเลยนะครับ ให้เราทำการกดติดตั้งได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวรอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้มันก็ทำการติดตั้งโปรแกรม OpenVPN Connect เสร็จแล้วนะครับ ผมก็สแกน Protect เรียบร้อยนะครับ ให้เรากดเปิดได้เลยนะครับ พอกดเปิดปุ๊บนะครับ โปรแกรมนะครับ มันก็จะให้เรายืนยันการใช้งานนะครับ ให้กด Agree ตรงมุมขวาล่างได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ มันจะให้เราเลือกตั้งค่าอยู่ 2 อย่างครับ เช่น 1 เป็น URL นะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟล์นะครับ ผมก็ให้เราอนุญาตในส่วนของการเข้าถึงสื่อและไฟล์ในอุปกรณ์ก่อนนะครับ ให้เรากดอนุญาตไปนะครับพอกดอนุญาตเสร็จปุ๊บนะครับ ผมในเราพับโปรแกรม VPN ลงก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ผมก็ search ใน Google ก็ได้นะครับ ผมว่าเป็น VPN Gate นะครับ เหมือนกับที่เราทำใน PC เลยนะครับ ก็ให้เราพิมพ์คำว่า VPN Gate นะครับ VPN GATE นะครับ แล้วก็กดแว่นขยายเพื่อค้นหาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็มันจะขึ้นลิงก์แรกเลยนะครับ VPN Gate นะครับ ให้เราจิ้มไปลิงก์แรกได้เลยนะครับ พอจิ้มลิงก์แรกปุ๊บนะครับ ผมในส่วนของตารางนะครับ เหมือนกับ PC เป๊ะเลยนะครับ ผมก็ให้เรามาดูในส่วนของ VPN นะครับของเซิร์ฟเวอร์ที่มี UDP นะครับ อย่างที่ผมได้อธิบายไปใน PC นะครับ ก็ให้เราลองหาดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้อันนี้แหละนะครับ ที่เป็น 235 นี่นะครับ ก็เลื่อน scroll bar ไปทางขวานะครับ แล้วก็ จิ้มที่คำว่า OpenVPN config file นะครับ จากนั้นเนี่ยก็เลือกในส่วนของ UDP นะครับ ที่เป็น DDNS hostname นะครับ ก็จิ้มที่ตัวอักษร 235 ได้เลยนะครับ แล้วก็มันจะเด้งหน้าดาวน์โหลดขึ้นมา แล้วก็ให้เรากดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ในส่วนของมุมขวาบนนะครับ มันจะขึ้นคำว่าถูกอะไรสักอย่างขึ้นมานะครับ เป็นไอคอนถูกนะครับ แสดงว่ามันทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ให้เราลองกดเข้าไปก่อนนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งมาที่โปรแกรม OpenVPN นะครับ ให้เราทำการ import ในส่วนของ config เข้าไปนะครับ ให้เรากดโอเคได้เลยนะครับ พอกดโอเคปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นในส่วนของ profile name นะครับ ก็ให้เราอาจจะเปลี่ยนชื่อไปสักนิดนึงนะครับ ว่ามันเป็น UDP นะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องสับสนเวลาที่เราจะเรียกใช้งานนะครับ เพราะว่าในส่วนของ UDP กับ TCP นี่มันใช้งานแบบว่าในลักษณะงานไม่เหมือนกันนะครับ ก็ใส่ให้มันแบบว่าให้มันแยกกันหน่อยนิดนึงนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรา กด add ตรงมุมขวาบนได้เลยนะครับ จากนั้นมันก็จะได้ในส่วนของ config ที่เตรียมพร้อมที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ ให้เราทำการกดที่ toggle นะครับผมตรงข้างซ้ายเนี่ยครับผมก็ให้เรากดให้มันเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็มันบอกว่าขอการเชื่อมต่อนะครับ ก็ให้เรากดตกลงนะครับ เดี๋ยวรอให้มันเชื่อมต่อสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ทำการเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นไอ้ toggle จะเป็นสีเขียวนะครับ และขึ้นสถานะว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ status นะครับผมก็จะขึ้นผังกราฟเป็นอนาล็อกนะครับ ก็ในส่วนของ Your Private IP ก็ขึ้นตามนั้นนะครับเซิร์ฟเวอร์ก็ขึ้นเป็นชื่อของมันนะครับ ตามนั้นแหละนะครับพอร์ต 1195 UDP v4 นะครับก็เสร็จแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เรากดพับไปได้เลยนะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนมาสังเกตสถานะการเชื่อมต่อข้างบนมุมขวาบนนะครับ ที่มันจะอยู่ตรงข้ามไอคอนบลูทูธนะครับผม แล้วก็พอเราลากลงมาใช่ไหมครับ ก็จะเห็นในส่วนของการเชื่อมต่อของ VPN config นะครับผมที่เราได้ทำการโหลดมาติดตั้งเมื่อกี้นะครับผมขึ้นว่ามีการเชื่อมต่ออยู่นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะกดหยุดแล้วก็กด disconnect ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าเว็บไซต์ที่ถูกบล็อกได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เป็นคลิปก่อนหน้านะครับ ใช้เป็น Wi-Fi Hotspot ใช่ไหมครับ มันเลยใช้วิธีที่ซับซ้อนไปหน่อยนะครับ แล้วก็มันก็ทำให้เครื่องช้าด้วยนะครับประเด็น แต่ว่าในมือถือนะครับไม่ต้องไปทำถึงขั้นนั้นนะครับ ให้เราใช้แค่ OpenVPN ก็สามารถที่จะทะลุบล็อกได้แล้วนะครับ ผมก็ลองไปใช้กันดูนะครับ แล้วก็จะทำให้การใช้งานเว็บไซต์ของคุณนะดูราบรื่นและก็มีความสะดวกมากขึ้นนะครับผม เวลาที่เราจะทำการเลิกใช้งานนะครับผมเพื่อใช้อินเทอร์เน็ตปกตินะครับผมก็อย่าลืมที่จะ disconnect ทุกครั้งนะครับผมวิธีการนะครับก็ให้เราเข้ามาที่แอปพลิเคชัน VPN นะครับก็จะเจอหน้าดังนี้นะครับแล้วให้เรากดที่ toggle นะครับให้มันเป็นสีเทานะครับผมมันก็จะถามก่อนนะครับว่าจะ disconnect เลยหรือเปล่านะให้กดโอเคได้เลยนะครับก็ มันจะกลายเป็นสีเทานะครับและขึ้นสถานะไม่ได้ใช้งานนะครับผมก็มีอยู่แค่นี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้และเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ที่ช่อง itonstartplus ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมาสอนเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามชมที่ช่อง itonstartplus นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ